ขอเผาขอเผาขอเผา อันนี้ก่อน ซึ่งเราก็ได้ทำการอัดคลิปอยู่แล้ว แต่เนื่องจากต้องอัดใหม่เพราะคลิปแม่งหายเชี่ยซึ่งท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นนะว่านั่นคืออะไรใช่นั่นคือหมู่บ้านพี่เดี๋ยวจะวัดกูมาจากไหนวะ ซึ่งกูก็ได้ทำการเห็นหางของไซเซโรโรราทอปซึ่งผมได้ทำการปรับให้มันของตก เฮ้ย มันไม่ใช่เซไซ
ไอ้นี่กูอีกแล้วเปล่าเชื่อมต่อกูเปล่า
กูจะฆ่ามันเองทุกคนแล้วผมจะฆ่ามันนะ
ไอ้ยากที่กูให้ปิดเมื่อวานอ่ะน่ะกูว่าแล้วเนี่ยมันสะดุดอีกแล้วต้องมี
นี่แหละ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 เฮ้ยเออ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 แม่ตายรถเส้นสีขาวนี่มันคือจังได้อะโอ้โหกูเป็นแดงอ้าวที่จริงมันมีหินตรงนี้กูไม่ต้องขุดเลยแม่งเอ้ยกูจะเอาเวลอันสูงสุดกูมาแล้วมึงเจอกูอ้าวแล้วของกูแล้วมึงแดกของกูไปใช่ไหมมึงคายออกมาง้าว
พีทใครเชื่อมต่อ
เลยลูกมันดังไป
What the fuck คืออะไรเนี่ยอ๋อเปล่าไม่มีอะไรนี่หว่าแล้วกูจะขึ้นไปยังไงกูไม่ได้ทำทางตรงนี้ไว้ด้วยสิโชคร้ายหน่อยแหละเพราะผมก็ต้องขึ้นชึบแม่ไม่ถึงอีกเฮ้ยโอ้กว่าจะถึงนั้นน่ะแล้วเป็นโชคมาที่ต้นล้าเลยตัดแม่งมนุษย์มนุษย์จะอย่าฆ่าข้านี่แน่กูจะฆ่ากูคุยกับใครว่าสงสัยกูเป็นบ้าแล้วแหละอืมตัดเขาให้จุ๊บแล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องปีนจึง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 ซึ่งตอนแรกผมก็กะจะทำเป็นบ้านต้นไม้นะแต่แต่มันมันต้นสูงเกินจนกูปีนไม่ได้นะกูเลยไม่เออกูเลยไม่ทำมั่งเลยนะต้นไม้ยักษ์อ่ะเออกูจำได้กูมีอาหารเยอะกว่านี้นะมันฝรั่ง
ขอเสียงคุณพีทหน่อย
นี่ว้า
อืมทำไม
อุ้ยยาบุยา ก็แล้วผมจะอันนี้นะอุ้ย คือเราไม่รู้ ครับได้แค่อันเดียว
เอาแต่มึงมีแค่จ้า
อ๋อแต่มันไม่ได้ครับดาบก็ต้องคาบเถอะ แล้วก็ครับได้อันเดียวกางเกงครับ แป๊บนึงนะทุกคน น้ำอุ้ย อะไรฉันจะไปพยายามเอานะมือกูจะเป็นดีมกูไปฝึกมาแล้วโอ้ยมันก็จะกดสิ เราจะแก้แค้นในตัวนั้นก่อน แกตายแน่ถึงแม้ไม่มีโล่คนอย่างฉันก็ชนะแกได้แบบสิวๆแน่นอน เนี่ยขึ้นไปทางนี้เลยกูทำทางมาแล้ว นี่เนี่ยโอ๊ยขึ้นไป แล้วตัวเชี่ยอะไรมันอยู่แถวบ้านกูเต็มเลย อืมอืม เอ้ยกูขึ้นทางไหนวะ กูกูจำได้ว่ากูไม่ได้ขึ้นทางนี้นะ คนเทพเทพนี่ต้องปรับของตกแน่นอน ซึ่งกูก็เป็นคนหนึ่งอยู่ในนั้น กูเทพมากจนกูไม่โอ๊ะ จนกูไม่เออเลยทีเดียว มามึงดูสเต็ปดีที่กูไปฝึกบ่มึงดูว้าว ว้าวอะไร What the
เฮ้ยเบาๆหน่อยสิ
อะไร ไอ้สัส ซึ่งกูก็ต้องรอหิวเลือดแต่กูไม่รอ วัน กูเหลี่ยมแม่ง นี่กูเป็นดีนะ เออนี่วางน้ำให้มันดันดันดัน
ไม่
ไปดันไม่ไป
ดูแล้ว มึงได้ความอย่างนี้มาก่อน
เออ
แรกขัดเลย
ไอ้บ้า กูนี่ ไม่น่าพูดเลย แล้วกูวางน้ำตรงไหนเนี่ยแล้วกูจะลงไปยังไง อึ๊บ ไปเออฮือ ก็เกิดมาด้วยความเด้ง เฮ้ยตกเขา แม่งกูจะตายซ้ำตายซ้อนไม่ได้นะ กูจะฆ่ามันให้ได้สิ กูไม่จะมาตาย ดูดิกูไม่ก่อนแล้วกูยังแพ้เออ ยังไงกูก็ไม่เออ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 ถังน้ำอ๋อนี่นี่นี่รู้ว่ามึงขโมยถังน้ำกูไปนะไอ้จิ้งเหลน มึงก็เป็นแค่ไดโนเสาร์ตัวหนึ่งที่มันเป็นจิ้งเหลน มึงด้วยมึงน่าจะไม่ทำร้ายคนนะเพราะฉะนั้นกูขอฆ่ามึงเลยแล้วกันนะ นี่แหละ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 เอ้ามันวิ่งมันวิ่ง จริงด้วยจริงด้วยจริงด้วย เฮ้ยมันไม่ทำร้ายคนมันไม่ทำร้ายคน เพราะฉะนั้นเราก็ฆ่ามันได้อย่าง easy แน่นอน มึงไม่ต้องร้องนี่แน่นี่แน่ อืมเอออ้าวฆ่าตัวเดียวเวลหก กูจะฆ่ามึงเอง อืม มันกระทืบเท้าแล้วครับ นี่เหมือนกับสู้เตียว อ๋อ อะไรอ่ะ ทำไมกูจะเออ กูว่ากูเลิกสู้กับมันดีกว่านะ เพราะรู้สึกกูจะตายซ้ำตายซากเลยนะ เฮ้ยเหี้ยมันเกลียดขี้หน้ากูปะเนี่ย กูรู้ว่ามันเกลียดขี้หน้ากูเลยมันจะมากระทืบกูเลย
หรืออยู่ชายแดน
เออแล้วแล้วแล้วบล็อกมันนั้นน่ะ มันไม่ใช่บล็อกสิเอ้า อีเตอร์เหล็กกูนะเฮ้ยมันแดกอีเตอร์เหล็กกู ว้าอ๋ออ๋อ แต่แต่ไม่เป็นไรทุกคนเราจะขึ้นเขาได้ง่ายเพราะเรามีอีเตอร์เอ้ยเรามีเรามีถังน้ำ นี่ไงเราก็แค่ตักน้ำขึ้นไป ตักน้ำขึ้นไป เออแล้วทำไมตอนที่กูได้น้ำทำไมกูไม่ใช้วะ
ขออนุญาตเรียนเพลงไปน้องนะ
อ๋อ เดี๋ยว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 
อกหักซ้ำ ซ้ำสองยังมีซ้ำสามอยู่เนี่ยคิดดู
ชึบ นี่ปีนขึ้นไปเลยตรงเนี้ย ตรงที่มันมีไอ้อันเนี้ย ไม่ดีมดึง ดึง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  เฮ้ยมึงงานนี้โอ้โห เอ้ยมันไม่ได้เหรอเฮ้ย เออมา แม่งกูเสียเวลาทั้งคลิป คือกูไม่รู้ด้วยว่ากูจะอ่านอะไรกูเลยมาอ่านไดโนเสาร์แม่งเลย โอเคเราก็ได้ netherite แม่งกูว่า กูว่าท่านผู้ชมใครๆเขาก็น่าจะเบื่อกูแล้วแหละ ซึ่งกูควรที่ กูเชี่ยมึงตกมึงทำให้กูตกใจแน่ห่า ใครแม่งแกล้งกูวะเนี่ย หรือว่ากูกูแกล้งตัวเองวะ ไม่นะที่เผาเมืองมีโปโก ไอ้เหี้ยกูมองไปแม่งขนลุกว่ะ สงสัยกูอ๋อแบตหมดละโอเคงั้นคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้เลยละกันผมขอไป จับไดโนเสาร์เพิ่มละกันนะแล้วก็ขอไปชาร์จแบตแป๊บหนึ่งนะพอชาร์จแบตเสร็จก็เออ
ดีมีที่มาบ้านอ่ะ
งั้นเลยไปละ